โอเค
ไอชิบหาย เรื่องจริงปะเนี่ยโอ้มาฟักเกอร์ เจอรชรโอ้ย เหลียงอ่อย มาฟักเกอร์ คนละ1ไลค์1แชร์หน่อยครับ 1,000 ไลค์ไปน้องชายพี่ เอ้ยอันนี้ได้ตีกันแน่นอน กูบอกเลยยังไงก็ได้ตี มีนัวเยี่ยงานนัว มึงแข็งหรอไอสัตว์มึงแข็งหรอฮะ มึงแข็งหรอโอ้โหสองทีตายเหี้ย มันตียังไงวะเหี้ย สวยที่สวยมันจกของกันได้ปะ
อะไรนะพี่
จกของกันได้ปะ
จกไม่ได้จกไม่ได้
มึงแค่ต่อยมือเปล่าก็พอทั้งนั้น
อ่าได้ แต่พี่อย่าตีโดนผมนะ
สองทีตายอ่ะกูบอกเลย โหเฮียวิ่งเลือดสาดดิสัตว์เลือดสาดดิมึง ไอสัตว์
ไป นี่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 
ไอสัตว์ ไอสัตว์
นี่
โอ้โห เฮียโคตรแรง ไอ้เหี้ยตีใหญ่มาเชเต้
ขายเลยพี่ขายเลยขายได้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 
ตีใหญ่มาเชเต้ไอ้เหี้ย เอาหลวดมา
ขายไม่ออกหมอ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 
ตีใหญ่มาเชเต้ โอ้โห
แต่เมื่อกี้มัน ไม่ตีอะไรแล้วแม่งพุ่งมาขายก่อนคนแรกเลยแม่งหิวจัด
เอาแม่งตายนอนเปื่อยยาวอ่ะไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ <laughs> แม่งนอนเปื่อยยาวอ่ะ
ถ้าหมอไม่เห็นนะจบเลยนะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น นอนยาวดิสัตว์
โทษฐาน ปะ
ตัวฐานแย่งกูขาย
ถูก
บวก7จะขนาดไหน ไม่เดี๋ยวเราขาย
แล้วหมอไม่เห็นจริง
เดี๋ยวเราขายหมดเราไปตีบวก7คนวิ่งขายแคปกันให้ควักอ่ะตอนนี้ 5 บวก 7 บวก 8 damage จะแรงนี่ บวก 7น่าจะทีสองทีเหมือนกันนะ บวกโหดแรงขนาดนี้
ถึงแล้ว
อีก200ทีพี่บวก 7แต่พี่หมดไปเยอะมากเลยนะน้อง หมดไปเยอะแบบเยอะมากๆเลยอะ อยากให้พวกขายของพวกนี้มันสามารถปล้นกันได้วะปล้นงานแดงได้อะมันจะได้มีการดักตีดักอะไร บวก 7สองทีไอบอลเล่นตอนนั้นสองทีเหรอ วันนี้เขามีผับมีอะไรวะไอดิสมีผับมีอะไรวะ
มีเหรอ
เออลองไปดูไหม
ไป
ปะปะปะลองไปดูหน่อยดีกว่าเห็นไอคิวมันบอกแต่ต้นว่ามีผับ day อะไรไม่รู้อ่ะลองไปดูไหม
ว้ายไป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 
ปะ
ไปพี่ ไหนไหนโอ้ย ออกวอก่อนวอแม่งพูดเยอะจัด ไอยพี่ใส่ชุดตี๋ใหญ่ดีกว่าไหม
ปะ
งานดีพี่
อย่างนี้ไม่ได้เลยอย่างนี้ไม่ได้เลยเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้เลยบอกไก่เรียกอะไรเรียกอะไร
ไอเฮียขยะนั่นมันอยู่ทุกที่เลยหรือไงวะ อื้อหือ
เด็กช่างมา
อุ้ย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 
เด็กช่างมา
ไปไปไปกันก่อนไป โหเขาถือมีดสปาร์ต้ามา
ไอพี่ สาวๆกลัวมาแล้วเนี่ยพี่
เอ้าไอเฮียลืมเก็บมีด
ลืมสาวๆกลัวโทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับ เอ้ย ผมได้ยินแม่เราพูดว่าผับปิดแล้ว
ฮะ กูมาปุ๊บปิดปั๊บเลยอะนะ
โอ้ยเย้ยยังไม่ได้สำราญชื่นชมเลย อุดมคุณธรรมอ่ะ
เฮ้อไอ้เฮียมันกลัวอะไรกูขนาดนั้นกันวะ
ไอ้เหี้ย เซ็งว่ะ
ปิดแล้วเหรอ อะไรอ่ะไอ้เหี้ยไม่เห็นมีอะไรเลยคุย
มันปิดแล้ว
ดูโรแมนติกกว่าเปล่าครับ
ได้ค่ะถ้าให้โชว์แบบนี้ก็ได้ค่ะ
นะครับเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยฮะ
อุ๊ย
นี่ครับดูโรแมนติกกว่าเยอะมากนะครับนี่เห็นไหม
โอ้โห
นี่ครับ เห็นไหมครับนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยเชิญนั่งเลยเชิญนั่งเลย
อืม อยากได้กาแฟสักแก้วก็ดีนะคะเสี่ย
นั่งเลยครับเชิญนั่งเลย ได้เลยครับผมเป็นไอ้นี่ครับ coffee เนี่ยของ ที่แมสซี่เขากินอ่ะ นี่นะครับนี่นะแก้วแดง เห็นไหมครับเห็นแก้วกาแฟไหมครับ
โอ้ย
มีเครื่องชงกาแฟด้วยนะครับอันนี้แบบชงเองด้วยนี่เห็นไหมครับ
แล้วเสี่ยสนใจให้ทิปหนูไหมครับ
เสียน่าจะเป็นด้านหลังผมมากกว่านะครับนี่เสียคนนี้เลยครับเสียเชิญด้านหน้าครับเสียครับนี่ครับเนี่ยเสีย
อืม
เสียตีเสีย
ของจริงมา
วันนี้ไม่ได้พกเงินมาครับ
อันนี้ของจริงครับ
เออ
เฮ้ยระดับพี่ตีแหมแค่นี้พี่ทำงกกับพี่
พี่ตีค่ะ
เด็กๆเขาไหนไหมล่ะ
ว่าไงครับว่าไง
นี่ครับพี่ตีนั่งเลยพี่ตีนั่งเลยครับพี่ตีนั่งเลยครับพี่ชาย ตีนั่งเลยครับพี่
ผมให้เกียรติผู้หญิงครับ
อืมให้เกียรติแล้วไม่ให้ตังค์สักหน่อยเหรอครับพี่ระดับพี่ตีใช่ไหมหนูหนูเออนี่ระดับตีใหญ่เลยนะตีใหญ่
อืม ใช่ค่ะ พี่ตีใหญ่ค่ะ
หนูต้องรอพี่ไปตัดอ้อยก่อนนะครับ
ผมนักแข้งไม่ร่วงหรอก
<laughs> ช่วงนี้ หัวหน้างานให้พี่พักอะครั้บ
โอ
ช่วงนี้มันหนาวอะฝน
ตีใหญ่ผมไม่มีตังค์เดี๋ยวพี่ให้หมูหนูไปเลยดีกว่าพี่ของแท้อยู่แล้ว
ไม่แต่ถ้าหนูชอบพี่หนูก็ต้องรอหน้าอ้อยตอนนี้มัน
พี่ให้หมูเลยหนึ่งตัว
หน้าอ้อยตอนนี้มันก็เริ่มมาแล้วพี่พอจะมีเงินให้น้องอยู่
ของจริงไหม
ถูกมีดก็คมอ่ะงานก็
ได้
แต่ให้ได้แค่200นะ
ไวอ่ะ
เพราะว่าอีก100พี่ไว้ซื้อปลากระป๋อง
ทำไมพี่ตีน่าสมเพชจังอะครับพี่
ก็พี่เป็นเนี่ยก็พี่เป็นอย่างนี้แหละส่วนใหญ่พี่ทำงานสุจริตไม่ค่อยแข็งอะมือพี่มันเหมาะกับพวกจับมีดจับ
หนูลุกไม่ได้นะครับ
อืม
ปืนจี้คอคนรวยอะไรอย่างนี้มากกว่าไงแต่ยุคนี้มันไม่ค่อยมีคนรวยไงมีแต่คนจนไงพี่ก็เลย
อืม ครับพี่
พี่ชอบงัดเกะใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่ได้ออกปล้น
เอ้ย
เออพี่ปล้นคนรวยครับแล้วพี่แจกคนจนครับ
อืม
เฮ้ยเอาดีๆปล้นคนรวยไปแจกคนจนเลยเหรอพี่ตีเอาดีๆพี่ของจริงจัดอะพี่ของจริงจัดเลยอะ ผมว่าแล้วทำไมพี่ดูดีขนาดนี้
แต่ว่าช่วงนี้คนรวยมันไม่ค่อยมีไงพี่ก็เลยต้องรับจ็อบพวก ตัดอ้อยไถนาอะไรพวกเนี้ยแต่มันก็เป็นงานสุจริตนะเขาบอกว่า ถ้าทำอาชีพสุจริตเนี่ย พวกที่ดูถูกอ่ะแปลว่าพวกนั้นอ่ะไม่สุจริตพวกที่ดูถูกอ่ะพวกที่มันแบบไม่โตพวกต่ำอ่ะอืมดูถูกเพราะตัดอ้อยอย่างพี่อ่ะ
พี่ตีผมว่าพี่ตีวางม้ากับปอยลงก่อนได้ไหมพี่ พี่เลิกได้ไหมอะพี่เลิกเพื่อลูกเพื่อเต้าได้ไหมพี่เสพเยอะพี่ก็เป็นอย่างเงี้ย เสพเยอะแล้วพี่เป็นอย่างเงี้ยพี่
เอ้ยช่วงนี้เองจะว่าพี่ก็ไม่ได้นะ ราคามันถูกอ่ะเออทำไงได้อ่ะคนตัดอ้อยอย่างพี่ก็เนี่ยแต่ก่อนอ่ะตัดวันหนึ่งซื้อได้เม็ดเดียวเดี๋ยวนี้ตัดวันหนึ่งซื้อได้สองสามแถวอ่ะพี่ก็นั่นแหละมันก็ฟู่หน่อยอ่ะน้องช่วงนี้
มา กดอุ้มพี่หน่อยอุ้มพี่หน่อยพี่เดินไม่ได้
สาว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 ครับ
ค่ะว่าไงคะพี่ตี
ถ้าอยากจะสร้างอนาคตไปกับพี่เดี๋ยวรอหัวหน้าแจ้งพี่มาก่อนนะช่วงนี้งานยังไม่ค่อยเข้าครับ
หนูกดอุ้ม
ช่วงนี้
อุ้ย
พี่หน่อยพี่เดินไม่ได้
ช่วงนี้ ช่วงนี้หน้าอ้อยมันหมด ต้องรอพี่ก่อนนะ
ได้เลยค่ะพี่ตีหนูจะรอพี่นะคะ
ใช่ แต่ถ้าหนูชอบพี่จริงๆอ่ะหนูต้องไปหาหลอกคนรวยเอาตังค์มาให้พี่นะเพราะว่าช่วงนี้พี่ไม่มีกระตังไม่มี
กูว่าไม่ใช่ละกูว่าแบบ
ไม่มี
มีแต่ปลาป๋อง
นี้ไม่ใช่ละไอ้เหี้ยไม่ใช่ละเฮ้ยน้องน้องอุ้มพี่หน่อยน้องพี่ติด
อะไรเลย หนูพอจะมี สักพันสองพันให้พี่ไว้ซื้อสบู่อาบน้ำหน่อยได้ไหมพี่ไม่ได้อาบน้ำมา
อ๋อพี่ติดเหรอ
ก้าวขาไม่ออก
2-3 วันแล้ว
โอ้โห
แบบ
1445ครับสุดสวยโอ้ย
การมันหนาว
เต้นให้พี่ตีดูอย่างนี้
ได้ค่ะ
โอ้โห
พี่ตีชื่นใจจัดเลยครับ
มึงมาขอตังสาวนี่นะพี่
ครับ
เออ
หนูสิต้องเป็นคนขอตังค์พี่
น่าสมเพชอย่างนี้ผมให้พี่เลย
ไม่ก็ถ้าหนูชอบพี่จริงมันก็ต้องดูกันยาว
อืม อืม
พี่ตี
โอ้ย
อืม
ๆอุ้ยขอบคุณสบู่นะครับแต่พี่ตีอยากได้ตังค์อ่ะคนละ 2,000นะคะ
ตีคะ
โอ้ยังไม่หยุด
โอ้ย
คนละ 2,000นะคะ
สวยพี่
โอ้ย
นี่นะครับ
ตกใจหมดเลย
พี่อยากได้ iPhone ด้วย iPhone พี่ใช้โนเกียขาวดำอยู่อะเล่นเกมงูอยู่ตอนนี้พี่อยากเปลี่ยน
โอ้ย
เอาไม่
feel
หนูเลขอะไรอย่างนี้ดีกว่าเลข
ไม่ต้อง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 เอ้ยให้อย่าให้สาวๆเขาตัด
วัด number เล
ให้สาวๆเขาตัดสินใจดีกว่าครับ
200ค่ะ เลข 200ค่ะเลข200ค่ะ
ข 600ถ้วนใช่ไหม
200ค่ะ200ค่ะเลข200ค่ะ พี่ตีคะเดี๋ยวหนูจะหลอกคนที่ เขาบอกว่าแก๊งหนึ่งอะค่ะแก๊ง
อุ้ย
เนี่ยพี่
ใหญ่แก๊งโตอะค่ะ
อุ้ยใช่เหรอ
ให้หนูไปล้านหนึ่งอ่ะ
เอ้ย
อุ้ยขอบคุณ iPhone นะหนู
อันนี้หนูเอาไปแบ่งกันสองคนนะครับคนละ 500,000
ค่ะ
ว่าหนูรักพี่หนูก็คนละหนูให้พี่คนละ20,000 ได้ไหมอะ
เศษตังหลังตู้เย็นพี่อ่ะพี่มีหมูอีกเป็น100ตัวขายได้เป็น
อุ๊ย
ถ้าหนูรักพี่เดี๋ยวพี่จะติดต่อมาหาหนูบ่อยๆพี่ขอคนละ20,000
หมื่นล้าน
อุ๊ย
เดี๋ยว
ขอคนละ
หนูเรียกพี่เนี่ยคือไอ้เหี้ยไหนมันมาหาเรื่องหาอะไรหนูเนี่ยเดี๋ยวพี่มาอุ้มแม่งขึ้นรถเลยแบบผ้าปิด
พาเอ้ย
อุ้ยแต่บาง
ตามันเลย
ถูก
เขาแบบของเขาดีอยู่แล้วนะคะ
โอ้ยไม่หมายถึงว่าพวกแบบพวก
อืม
ไอ้พวกแบบวัยรุ่นแบบพวกเด็กกระโปรงที่มันเท็ดดีอะไรอะมันมาเกรียนอะไรหนูเนี่ยหนูโทรหาพี่พี่มาเลยด่วนๆเลยแต่พี่ขอคนละ 20,000ก่อน
ตอนรอบที่แล้ว ตอนรอบที่แล้วพี่ก็บอกหนูไม่ใช่เหรอคะ
จากสภาพยังขอตังสาวอยู่เลย
พี่ขอ
เออ
เข้าบ่อนหน่อยพี่ยังพี่อยากไปเล่นบาคาร่าอะไรเงี้ย
เอางี้หนูพี่ว่าหนูไป ดีกว่าครับหนูจะไปอะไรคนพันนี้พี่ดูจากรองเท้าไม่มียี่ห้ออย่างเงี้ยน่าจะไม่มีปัญญาครับน้อง
แต่พี่ดูแลหนูสองคนได้นะถ้าหนูให้พี่คนละ20,000อ่ะคือถ้าหนูชอบคนเราชอบกันอะคนละ20,000ไม่มีปัญหาหรอกคนละ20,000
แต่จริงๆแล้วหนูก็ชอบแบบ
ผู้ชายอะไรขอตังค์ผู้หญิง
โอ้โ
ชอบชอบ
เห็นไหม
ห
แวนนะคะหนูก็ชอบแวนนะคะ
อืมใช่ครับ
เนี่ยพี่เข้าใจพี่เข้าใจไอ้มันจนไอ้เข้าใจอยู่
ต้องทน
เดี๋ยวหนูสัญญาว่าเดี๋ยวหนูจะไปหลอกคนรวยๆแล้วเอามาให้พี่นะคะ
เลี้ยงบัวดีกว่าพี่
แต่ว่าตอนนี้พี่หนูจะปล่อยพี่อดตายเหรอ
ขับ R34 อ่ะ
อืม
หนูสัญญาว่าหนู
ก็พี่
อ่ะหนูช่วยพี่ก่อน
จะไม่ทำให้พี่อดตาย
ติขับรถอะไรมาอย่าบอกนะรถด้านหลังนี่รถพี่อ่ะพี่
สิ เอาพี่เดินมา
อ๋อเหรอ
ใช่อุ้ย
แต่พี่ผมขับ R34 มา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาง่ายๆผมให้พี่ตินะนี่พี่ติเอานี่ไป
หนูชื่ออะไรอ่ะ ไม่ ครับผมไม่ขอเงินผู้ชายครับ
นี่ไอ้พี่อาหารพี่อ่านผมไม่ได้ให้ตังค์พี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับขอไม่ขอเงินผู้ชายครับ
เอาเหรอพี่อ๋ออีโก้นะ
อ่า
อ่าหนูพอจะช่วยพี่ได้ไหมหนูชื่ออะไรนะ
พี่เนาะ
ชื่อนกอ้วนค่ะพี่
นกอ้วนอ๋อ
นกอ้วนอ้วนอ้วนจริงมาเนี่ย
โอ้โห
อืม
พี่ขอคนละ20,000จริงๆหนู
จริงเหรอคะ
เลข 1445ครับ
หนูพี่ว่าให้เขาไปเถอะเขาเป็นเหมือนพวกขอทานเลยครับ
เฮ้ย
เหมือนขอทานมาขอตามผับตามอะไรเหมือนนายอั๋นนะพวกนายอั๋นนะครับให้เขาไป
พี่คะถึงแม้พี่จะหน้าตาดีอะค่ะแต่ว่ามันก็ลำบากใจอะค่ะพี่เงิน
ครับโอ้โห โอ้ ย โอ้ย โอ้ย
อย่าเพิ่งแข่งพี่จ้ะ
20,000ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะคะ
พี่เข้าใจว่าเงิน20,000มันไม่ได้หาง่ายๆยุคนี้300ยังยากเลยพี่ทำงานเหนื่อยทั้งวันได้300อยู่เลยแต่ช่วยพี่หน่อย
เออ เออ
ทำไมคุณพี่ไม่ฟาร์มเหรอครับ
นะ โอ้ยคนอย่างพี่พี่บอกแล้วว่าถ้าหนูอยากให้พี่ไปกระทืบใครอะพี่กระทืบพี่พร้อมติดคุกเพื่อหนูเอางี้ดีกว่า
เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวหนูหลอกเงินจากคนหัวหน้าแก๊ง MKK ได้ก่อนนะเดี๋ยวหนูจะเอามาให้พี่
พี่ พี่พร้อมติดคุกเพื่อหนูอะพี่ไปติดคุก10 ปี20 ปีพี่ก็ติดได้ แต่พี่ไม่มีตังค์พี่จนพี่ขอก่อนคนละ20,000แล้วเดี๋ยวพี่จะกลับมาตอบแทน
หนูจะ คนละ 20,000 เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ไว้ใจพี่ปะ
2 บาทไม่ได้หรือเปล่า
ไว้ใจพี่ไหมไว้ใจพี่ไหม1445ไว้ใจพี่ไหม
2 บาทไม่ได้เหรอครับ
คนละหมื่นไม่ได้เหรอคะ
น่าสมเพช
คนละหมื่นเอา15,000ก็ได้ครับเดี๋ยวพี่เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้หนูนะเวลาหนูไม่มีมาโอ้ย 20,000
โอ้โห
หวานเจี๊ยบ
น่ารักจริงๆไหนไหนกอดพี่สักทีนึงสิ
หวานเจี๊ยบ
ขอตังค์ผู้หญิงอ่ะ
โอ้ยให้พี่แบบนี้พี่ก็ชื่นใจว่ะจริงๆ โอ้
ขอให้
อือหื
ย
ยังไงหนูก็จะรักพี่คนเดียวเลยค่ะ
อ
ขอบคุณครับน้องนกอ้วน
โอ้
แต่ว่าหนูก็รักคนข้างขวาหนูนะคะ
เออตามสบายเลยพี่ไม่บังคับจิตใจใครอยู่แล้วหนูจะรักใครก็เรื่องของหนูเลยแต่เป็นว่าหนูกุ้งกิ้งมา
เอาเป็นว่าพี่เปิดเพลงให้หนูฟังเดี๋ยว
ค่ะ
ดูดีโรแมนติกกว่าไอ้ตีนี่เยอะครับพวกไม่มีกระตังเงี้ยเอาอะไรมากเลย
อืม อุ้ย หนูก็ชอบนั่ง
เพลงนี้พี่ให้หนูเพลงนี้พี่ให้หนูสองคนแล้วครับ หนูอยากนั่งเบาะ R34 ไหมล่ะ ให้หนูนั่งได้นะ
เขามี R34
อุ้ย
แต่พี่มี
พี่มีอาตัมตีเหรอคะ
โอ้ยไม่มีครับบ้านจนครับไม่มีครับ แต่พี่มี R Honda ครับรู้จักไหม
อืม
Honda City อะครับรู้จักไหม
เบาะน่าจะแข็งนะครับเบาะน่าจะแข็งนะ น้ำมันน่าจะเป็นน้ำมันไอ้นี่ด้วย
มันถึงเหมือนกันครับถึงเหมือนกันถึงเหมือนกันครับถึงเหมือนกัน
น้ำมันปลอมด้วย
อืม อ่ะ
หนูจะเอาอะไรมากกับค่ารถหลักพันนะแลกการได้รู้จักกันนะ
อืม
อ่ะงั้นมีอะไรหนูว่าเรียกพี่แล้วกันนะพี่ขอตัวก่อน พอดีพี่ต้องเข้าไร่เข้าสวนละ
สวัสดีเจ้านายเรียกละ
เออ
เราเจอกันค่ะพี่
เจอกันนะครับสุดสวย
แล้วก็เจอกันนะ
ไปไกลเลยครับไปแล้วไปแล้วไป
เสียโต๊ดเรียกละเดี๋ยว
เป็นไง ไอ้เหี้ยขนาดผู้หญิงยังโดนกูหลอกเอาตังค์อ่ะไอ้เหี้ยมึงคิดดูดิ
โอ้หลอกตังค์วันนี้สุดยอดเลยนะพี่
คารมดีคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองไหม
เออ เอออยู่ๆก็ได้ตังค์ใช้
อยู่ๆก็มีข้าวกินฟรีได้ตังค์ใช้อีกต่างหาก
เอ๊ะ ต้องฉลาดขนาดไหนเนี่ย
เกาะหญิงแดกไง
เออ ผู้หญิงนี่ก็ฉลาดดีนะไอ้ตังค์พี่ อุ้ยโดนโดนโดน หลอดจัด อุ้ยนี่ไงของฟิเชอร์เอาเลยไหม อุ้ย
อืม เอ้ยเรียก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 
ผมไม่มีบอลบนพื้น พี่มี
โหเฮ้ยตายแล้วกู
หลังห้องขอโทษหลังห้อง
พี่มีบอลบนพื้นปะ
สวยน้อง
ไม่ขึ้นไม่กันว่าไม่
ฮัลโหลฮัลโหลมึง มา ตึกปูน10 ถุงดิ ด่วนเลยตึกปูน10 ถุงตึกปูน10 ถุงตึกปูน10 ถุงด่วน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  โอ้โหมันบอกไม่มีใครว่างเลยพี่ เร็วๆรีบมา
สวัสดีครับพี่ตีใหญ่
ครับผมครับผมครับผม
วันนี้พี่ตีใหญ่ลงงานเองเลยเหรอครับ
อืมหืมหืม อุ๊ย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 กลับมากลับมากลับมา ไอ้น้องน้องน้องกลับมาเอากับพี่ดีกว่าน้องผมฟ้ากลับมาเอากับพี่ดีกว่า
วันนี้ตีใหญ่ลงงานเองเลยเหรอครับพี่
เฮ้ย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  กูมาแค่คนเดียวนะถ้าลุมกูนะ อ่า
ที่ไหนเนี่ยโหล
ไอสัตว์นี่มึงอยากลองของเหรอฮะไอสัตว์นี่มึงอยากลองของเหรอมึงอยากลองของเหรอ อืม <laughs> อยากลองของตีใหญ่ไง มึงอยากลองของกับตีใหญ่แน่ไอสัตว์หืม อืม หือหือ หือหือ หือ หือ เฮ้ย เกราะพี่
ใจเย็นครับพี่ตีใหญ่
ได้ครับได้พี่ใจเย็นอยู่แล้วพี่ มีเมตตากับน้องๆทุกคนอยู่แล้ว
โอ้ขอบคุณครับพี่ชาย
กูต้องเล่นมาเชให้ซ้ำๆว่ะเฮียไดมอนเฮดโดนกูสบายแล้วน่ะถ้ากูเล่นมาเชซ้ำน่ะ ไอสัตว์ กูหลบได้ อุ๊ย
ทีพี่จะดีจัดเอา
เอ้ยเอ้า ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยกูโดนอีโมแบบอีโมหน่วงไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยกูสาโชว์สเต็ปดีๆ สวัสดีคนดู 1,700 คนคนละ1ไลค์กดเลยกดด่วนๆเลยคนละ1ไลค์เลยครับได้ข่าวว่าเขาจะรวมแก๊งใหญ่แก๊งอะไรครับที่จะรวมแก๊งใหญ่อะ
ให้เออ กูไว้ใจกูแค่นั้นแหละ ก้มไปก้มไป
อย่างแรกเลย
ตีอะตี
ใส่เกาะ พี่ชอบพี่ต้องใส่เกาะพี่มันปรับพี่ถึงจะเป็นวัฒ
ใส่ก่อนด้วยพี่ใส่ก่อนด้วย เดี๋ยวโดนปรับเดี๋ยวโดนปรับ
มีแก๊งมันไม่ได้พี่มันทุกงานเลยต้องใส่เกาะ
กูใส่ตั้งนานละ
We don't talk anymore.
พี่ขายเลยพี่
สวยเฮ้ย
We don't talk anymore.
แป้ง แป้ง
We don't talk anymore like to you.
เฮ้ยเฮ้ย
อยากโดนตีอะครับ อยากโดนตีอะครับ อยากโดนตีอะครับ
แป้ง
อยากโดนตีที่หัวอะครับ
แป้ง ตาย
สวยๆสวยๆสวยๆอยากโดนตีที่หัวอะครับผม
แป้ง
อยากโดนที่หัวอะครับ อยากโดนที่หัวครับ อยากโดนแทงอะครับ อยากโดนแทงอะครับ อยากโดนแทงอะครับ
แป้ง
โอ้
ตาย
อยากโดนแทงอะครับ โอ
เมื่อกี้มีเสียงอะไรด้วยได้ยินแปลก
้ ทำไม ไม่แทงอะครับยืนให้แทงไม่แทง โอ้โห อะไรครับเนี่ย
ตัวใสพี่
อยากโดนแทงจังเลยครับผม
โอเค
แต่ว่า damage ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา
กูเอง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 มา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 กูเอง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 
มาพี่กูเอง ตายตาย
ทีเดียวไว้ทีเดียวเลยจริงๆกูเอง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 
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนอยู่
กูเองน้องกูเอง <laughs> ฟันเอวขาดไอ้เหี้ย โอ้ยฟันเอวขาดอ่ะโอ้โห
เพื่อนต่อด้วย
กูเองกูเองมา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 กูเอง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 
พี่เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย โอ้
โอ้ยโคตรแรงอ่ะกูบอกเลย
ถูกกระแสเลือด
โอ้โหแรงจัด
พี่ไปเล่นงานลานไหมเมื่อกี้ได้ผมโดนไดมันเฮดมา
ไปเดไปเดไปเด
น่าจะโดนหลุบหน้านะ ต้องได้เล่นหลุบหน้า
เฮ้ยกูเอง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 พี่ตีเองพี่ตีเองพี่
ไปพี่แกไปพิติสามดิไปพิติสามดิ สวยพิษเข้ากระแสเลือดเว้ยต
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
สามพี่สี่ที
าย ตายเรียบร้อยดุงดุงดุง
โอ้โห โอ้โห โอ้โหพี่ตีตีอย่างแรงอ่ะโอ้โห เฮียพี่ตีใหญ่ตีโคตรแรงอ่ะมาเชเต้อ่ะ มาเชเต้พี่ตีอย่างแรงอ่ะไอ้เหี้ย
สวยสวยพี่ตีสวย
ใครมันจะไปไหววะเนี่ย
ไม่มี
พากวางเงินแดงไปเก็บไปเอาแคปก่อน
เก็บไหน
เก็บเลเบลอะ
เรเบลบ้านโอเค
ไอ้เหี้ยกูอยากได้มาเชเต้บวก7ใครเห็นด้วยบวก1